สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่าน วันนี้กับผมจะมาให้เพื่อนๆได้รับชม พระถ้ำเสือกรุวัดเขาดีสลักนะฮะเป็นกุใหม่เป็น พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เทวดาเกศแหลมนะครับ วันนี้ ผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมเทวดาเกศแหลมพุทธศิลป์ของ รุ่นนี้ก็จะ เห็นเกศ จะมี ความแหลมคม เนื้อดูเป็นธรรมชาตินะครับพระถ้ำเสือนี่ การสร้างก็อายุก็เก่าแก่มากนะครับ เป็นยุคต้นๆของการสร้างพระเลย พุทธคุณนี่หายห่วงเลยนะฮะ แล้วก็ความ คมชัดสวยงามนี่ก็ ไม่เป็นสองรองใครนะครับแล้วก็ ราคาเล่นหาก็ยังไม่ได้แพงมากนักแล้วก็ พุทธคุณก็ดีอายุก็ได้เพราะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสะสมนะครับ ก็เลยอยากจะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เป็นพระดีที่ น่าศึกษาและก็สะสม ผมจะส่งให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อกันนะครับ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปพบเจอที่ไหนเนี่ยก็ เก็บได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเนื้ออย่างนี้เป็นพิมพ์อย่างนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเก็บได้เลยครับ พระแบบนี้หายากนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะหากันได้ง่ายๆนะครับนิ้วติดชัด องค์นี้สวยแชมป์เลยนะครับหน้าตาติดชัด ปากจมูกชัดเจนนะครับ สวยแชมป์นะครับ เนื้อของพระถ้ำเสือเนี่ยก็จะประมาณอย่างนี้นะครับจะ มีรอย อากาศรอยน้ำรอยการแช่น้ำ ผ่านมาเป็น หลายร้อยหลายพันปีหลายร้อยปีนะครับมันก็อาจธรรมดานะครับ เนื้อก็จะมีช้ำๆบ้างเป็นธรรมดา พระดีอยากให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ศึกษากันนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็ <coughs> ถ้าเกิดชอบก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ